วันนี้ที่พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง มีคณะศรัทธา ร่วมสมทบทุนกันมาเพื่อปูพื้น ภายในวิหารหลังเก่าเพื่อจะให้ได้ มีพื้นที่ในการเข้ามากราบไหว้ พระได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยทีมช่างวันนี้มี ช่างสองสองคน ช่างประจำวัดคือ ลุง
ใครว่าชื่อนะ
ฮะ
เขาแล้วใครโม่ขีดแม่คือเขาหมูจากบ้านมึง
<laughs> ครับแล้วก็มีมีช่างข้างหน้านี้ เสื้อขาวๆนี่คือช่างสายันหน้างาม ช่างอีกข้างข้างในอยู่ข้างในนู้นคือ ลุงคำ นามสกุลทอง
เฮ้ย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 ใครว่าใครว่า
<laughs> นะครับวันนี้มา
มาใครดังอ่ะ
ปูพื้นที่นี่กันครับสำหรับช่างสายันก็ เป็นช่าง สารพัดช่างครับทำได้ทุกอย่างครับ โครงสร้างบ้านเรือน ห้องหอ ทำได้หมดอะแต่ตอนนี้ไม่รับแล้วครับ เพราะว่าจะเข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสแล้วครับ เข้าวัดอย่างเดียวเข้าวัดจะไม่รับจ้างจะทำให้ วัดอย่างเดียว วัดไหนที่ต้องการก็มา ขอร่วมขอความร่วมมือได้ จะไม่รับจ้างเป็นเงินเป็นทองเพราะจะทำเพื่อการกุศล เพื่อฝากไว้ในพุทธศาสนา วันที่เก้า นี้นะครับ ทุกคนได้ดูคลิปนี้แล้วก็ สามารถมาร่วมอนุโมทนาบุญกับช่างสายันได้ ช่างสายันจะขอกราบลากราบลา ชีวิต ฆราวาสเข้าสู่ร่มกาสาวพัส บวชอุทิศตนเพื่อ ช่วยเหลืองานบุญงานพุทธศาสนา ครับหาโอกาสชนิดยากนะครับ ผู้ชายทั้งทั้งประเทศไทยที่นับถือศาสนาพุทธนี่ ทุกคนถ้าค้าใครได้บวชแล้วก็ได้บวชนี่ถือว่าเป็นผู้ที่มี บุญอย่างยิ่ง มีคนอยากบวชเยอะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้บวช เนื่องจากว่าเขาเป็นผู้หญิงและเป็นบุคคลที่ ไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบก็ไม่สามารถบวชได้ คนที่บวชได้ก็ฉะนั้นคนที่มีความสมบูรณ์ทั้งกายและใจเท่านั้นที่บวชได้ครับ ก็ขออนุโมทนาบุญขอจงมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสมบัติ
ไปอยู่เดี๋ยว
ทั่วไปทั่วกันทุกคนทุกท่าน สำหรับพ่อนาคก็ขออนุโมทนาที่ได้
เห็นไหม
ให้ความ ศรัทธาในพุทธศาสนา เข้ามาบวชในครั้งนี้จงมีความสุขความเจริญ ตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุสาธุ